คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มพี่ป้องณวัฒน์นะคะ ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการหลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าขวานั่นเองค่ะ ซึ่งกับพร้อมกับเผยถึงเรื่องที่ช่วงนี้เข้าวงการซีรีส์ด้วยค่ะ ยังต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ หลังพระเอกหนุ่มพี่ป้องณวัฒน์ออกกำลังกายเล่นกีฬาเตะบอลอย่างหนัก จนส่งผลให้เกิดเอ็นไขว้หน้าเข่าข้างขวาฉีก แล้วก็ได้เข้ารับการผ่าตัดเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยใช้เวลาพักฟื้นนานเกือบเดือนนั้น ล่าสุดนะคะพี่ป้องณวัฒน์ก็ได้ออกมาอัปเดตอาการหลังผ่าตัดเข่าขวาว่า ตอนนี้เวลาเดินเนี่ยก็ยังมีอาการปวดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็หลังผ่าต้องใช้ไม้เท้าอยู่ 2 สัปดาห์ทำให้ไม่ได้ใช้งานกล้ามเนื้อส่วนนั้น ซึ่งต้องฟื้นฟูกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายทำกายภาพบ่อยๆ ตลอด 4 เดือนค่ะ ถึงจะหายขาด แต่ถ้าหากไม่ระวังเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสกลับมาอักเสบได้อีก นอกจากนี้นะคะ พระเอกหนุ่มก็ยังเผยด้วยว่าได้ถือโอกาสใช้เวลาช่วงที่พักรักษาตัวเข้าสู่วงการซีรีส์นะคะ ทั้งเปิดดูซีรีส์เกาหลี สเปน อังกฤษ ดูมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เพราะคิดว่าสามารถนำมาปรับใช้พัฒนาฝีมือในการแสดงของตัวเองได้ ไปฟังเสียงพี่ป้องกันค่ะ
ให้เคร่งครัดนะครับ แล้วก็จะมี step อาทิตย์แรกเดินอาทิตย์ต่อมาค่อยๆงอขาได้มากขึ้นอะไรเงี้ยตอนนี้หมอยังห้ามวิ่งอยู่ครับต้อง4 เดือน ตอนนี้ก็2 เดือนนิดๆแหละครับก็ยังปวดอยู่เพราะว่ามันเหมือนแบบมันเพิ่งหายแล้วกล้ามเนื้อตอนผ่าเนี่ย มันก็จะหายไปเลยเพราะว่าเราใช้ไม้เท้าอยู่ประมาณ2 สัปดาห์ พอไม่ได้ใช้เลยมันก็จะหายไปก็นี้ก็คือฟื้นฟูมันนะครับออกกำลังกายภาพให้มันกลับมาเหมือนเดิมลดความหนักหน่วงลงอะไรเงี้ยครับเราเตรียมใจไว้แล้วว่าโอเคการผ่าตัดมันต้องฟื้นเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนเตรียมใจไว้แล้วก็โอเคเข้าใจมันอยู่